สวัสดีค่ะ มาจากพี่น้องจ้าตำบักหุ่งยำบายจากผักเยอะๆแล้วก็ลวกเส้นมาจากมากินข้าวนำกันจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนจ้า
สวัสดีค่ะ
มาพอกระถิบอีกแล้วจ้าพี่น้องกับแซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะ มาจ้าพี่น้องค่ะกินตำบักหุ่งยำบายจ้ะ มาลุยลุยลุยตำบักหุ่งใส่บักสังพี่น้อง นี่หน่วยบักสัง ในมันสิเป็นจังซี่จ้ะอันนี้ที่ปวดออกจากนี่แล้วพี่น้อง นี่นะคะ ลูกมัน
ใส่ตำมะละกออร่อย
ใส่หน่วยหนึงนะจ้ะพี่น้อง <laughs> สุดสวยก็ได้ บักสังคืออีหยังเว้าพี่น้องฟังแหน่บัดนี้ อันนี้ใส่แทนอันใส่แทนบักนาวเด้อจ้ะ
บักสังมันก็คือบักสังอะจ้ะ
ว้ายเว้าจังซี่
บ่มีตัวแทน
<laughs> เว้าจังซี่คือเป็นจังซั่น
บ่จักชื่อเกิดมาก็มีพ่อแม่พาเอิ้นบักสังบักสัง
รสชาติมันเป็นหยังอีหยังอีหยังจังใด
รสชาติมันตำใส่บักหุ่งก็แซ่บสมัยตั้งแต่กี้บ่มีบักนาว
รสชาติมันเปรี้ยว
อธิบายให้ฟัง
มันส้มพอดีคันใส่หลายมันก็ส้มหลายใส่น้อยพอดี
สิว่ายายห่านี่สิแม่นเว้าหยังสิว่า
เฮ็ดคำใหญ่ๆเด้อ หมู่บ้านมันไปบ่อิ่มกันในหมู่บ้าน ยายแขกบ่อยู่นะยายแขก
มาเด้อจ้ะมากินนำกันจ้ะ
กินมื้อใดก็แซ่บมื้อนั้น
ผู้หยอกหมาเฮาก็ได้พี่น้อง เบิ่งละ
พอดีหยอกมันหยอกกับหมักสัง มันไม่เป็นอย่างไรมันไม่ยัง มันเห็นหมักสัง หมักสังจิ้มไป
อากาศร้อนร้อนมื้อนี้ แซ่บอยู่บ่กินบ่ปาก
แซ่บคัก
ตำมื้อใดก็แซ่บมื้อนั้น
มันคำใหญ่อีกต่างหาก
พี่น้องเบิ่งอ้ายสุดสวย ลวกเส้นเล็ก เก็บไว้ให้นั่นนะไหม
เก็บหน่วยบักสังไว้
สิตีทั้งหมาทั้งหน้าอยู่พี่น้อง
สวย
เฮาบักสัง
โอ้ ทำไมเสียงดังโอ้ยเหยียบเหยียบมึง กระโดดใส่หัว โป๊กโป๊ก โป๊กโป๊ก เออย่ายเปิด
มันว่าลูกฟุตบอลเว้ย
เปิดบังไฮโลดู ว้าว
กินมื้อใดก็แซ่บมื้อนั้น
หน่วยมันน่ะจะพี่น้องแข็งๆเอาเป็นแกะออกแกะในออกใส่ถ้วยนิดหน่อย บีบบักน้ำปลาใส่กับนี่กับบักพริกผงเนาะ สดกินพี่น้อง อาจจะว่ากินแก้ง่วงแก้หยังกระชื่นบักม่วงเนาะมันเปรี้ยวแซ่บ อย่าว่าแต่พี่น้องบ่ฮู้แต่น้องยังบ่ฮู้นี่น้องขางบ่ฮู้จักว่าบักสังคือหยัง
หน่วยมันก็กินคือใบอยู่ตัวละเนาะ
กันนาเกิดน้ำมันเลยนี่ติ
อืม
ได้เปลือกบักเงาะบัด
อืม
อืมมานี่ ไว้มานี่มา นอนลง อืม อืม
ยกหนี้จากหมู่กัน
อืม
กินได้หลายพี่หลวง
เป็นลวกแบบแซ่บนัว นัวเลิกเลยพี่น้อง
ไปแล้วอืม
สุดสวยสุดสวย
มานี่มานี่ มา
แซ่บบ่คุณยาย
นั่งลง
คุณยายพี่น้องจ้าเบิ่งพี่น้องเบิ่งคุณยายก่อน เบิ่ง
นั่งลง
กินแต่บักฮุ่งน้ำหลานพี่น้อง ลงมานั่งกินบ่ได้มันเจ็บแอว
อืมเดี๋ยวบ่ได้มากินน้ำเฮาเนาะ
มันเลยดอกเก็บของ
มันใหญ่กินน้ำ
น้ำอยู่ข้างใต้หั่นล่ะ
อืม ใส่ผัวออกสื่อพี่น้อง มันเจอแล้วบ่ ผัวเฮ็ดหนังสิล่ะ
คุยคำใหญ่ๆ
กินได้หลายเดียว มันเมื่อ
อยากจนนางแซ่บ
น้ำมันสิใจสิ
พ่อใหญ่ว่าไก่สิกลมแล้วว่าซั่นว่า
อืม
ลงมาหาหมู่
มาเฝ้ายายเลยพี่น้อง มาดูแลยายช่วยกัน ส่วนแต่กันกินมัน อีพอว่าซุ่มมาหามใหญ่กันเบิดแล้วหั่น กำลังอึ้งลึงอึ้งลึงออก
อันส่งเสียน ใหญ่กับถอย สวย สวย มานี่ มานี่เด้อ มานี่เด้อ
แวะเบิ่งบ้านมาบ่หั่น
ว่า มีคนไปประมาณ
โอ้ โอ้ย มาลง
จ้างซื้อทางก็เข้าไป
จริง อยู่เฉยๆ
ใช่ข้างนอกบ่ล่ะ
เนี่ย
จ้ะ
ข้างในแล้วหมดแล้วบ่
ข้างในทั้งเทิงแล้วแล้ว
ตั้งแต่ข้างล่าง
จ้ะ จ้างฟ้าก็เข้าไปแล้ว อืม มันย่ำหน่อยเลย กินหลายคน
ไม่ดีพอดี
ลูกอ่อนเลย
แล้วมาใส่บักหุ่ง
จังหน้า
แม่เอามา
ด้วยหน่อยเห็นบ่
แต่หน้า
ตัวมันตาย
จะซ้ำนี่แหละว่ามีไงเดี๋ยว จะรุ่นนี้ หน้าบ้านนี่ รุ่นนี้
แซ่บเส้นแซ่บเนี่ยมันอ้วนเด้พี่น้อง ใส่เอาใส่เอา เพิ่นมากันกินข้าวเช้า เพิ่นก็หิวเนาะเพิ่นก็กินเจ้าของกินข้าว สวยยังมากินน้ำตอนเพิ่นได้อีกอยู่
แซ่บเซ้ยติ
ก็แขกก็ใจบ่เห็น
ย่อปลา
มันว่าเดินหาหมากสั่งเลย เรียนหาหมากสั่ง สิ่งตัว มันก็กินก็ยอกเลยสิ
สู้เขาสู้เขาบิวอย่าโจอย่าโจ
กินคำใหญ่ๆเห็นไหม
โอ้ย พ่อมาสั่ง บ่อายพี่น้องละ
อ้อดังเอา
<laughs> กินอยู่
กลืนลงไปยัง
กินอยู่คอออกอะไรพี่น้อง
พอยังห่วงอยู่เลย
ไม่แม่นกินกบเป็นโตนี่บ่เขาว่า
ยังออกอยู่
อืม
อืม
ปานงูเหลือมกินหมูหน่อยเนาะมัน ซีกซ้ายซีกเหนือซีกซ้ายซีกเหนือออกมากินก็เลาะออกมาไข่
หือ
เอาน้ำ
ตำบักหุ่งเผ็ดๆกับลวกเส้นร้อนๆเข้ากันคัก
เข้ากันปานหยัง
แซ่บนัว
ถาดบ่แม่นถาดน้อยๆได้เนี่ย
นึกแต่เงาตอดเงาใส่กัน เพื่อนใส่กันอ้วน <laughs> สุดสวยครับยังมา
ก็เลยเปลือกบ่ห่อเนาะ เพราะอะไรมั้ง
อิ่มแล้วบ่แม่ อิ่มแล้วบ่
เกือบมัดเว้ย
อิ่มแล้ว อิ่มคักปานหยัง กินหลายๆแล้วก็นอน
พอแล้วแม่ก็ได้ อิ่มเป๊ะ
เมื่อเราได้ใช้บ่ถอยยังไงเนาะพี่น้อง
มันหมด กินพออยู่ได้บ้าง
ย่านได้มียกสองอยู่
เส้นย่างอยู่
บ่อิ่มมันบ่
เส้นย่างอยู่ติ บีมันจะบอกย่ำสองไว้เนี่ย
บ่
อันตอนแรกบ่มีทิปเด้พี่น้อง
ข่อยย้านมันบ่หมด
ไปธุระมาพอพอดีมันก็บ่กินบ่พอกินจ้วงบ่กินหลายมา
สวย
แซบนัวครัวอีนางทิพย์กินหลายก็โมยว่าก็บ่นี่ล่ะ
สวย
เอาท่าเพิ่น เจ้าคนมัก
มื้อนี้บ่าวเฒ่าทักหาอยู่ <laughs> ขอบคุณเด้อจ้ะ
บ่
โอเคจ้ะพี่น้องอิ่มแล้วหมดแล้ว
สอนเพิ่นกินหมากพี่พวนใหญ่ๆหลายติ
ยังคุณ FC นี่ลูกเจ้าของเฮ็ด YouTube บ่เคยเบิ่งจักเทื่อเด้เบิ่งแต่ผู้อื่น
เลยเบิ่งบ่าวลาวติ
เบิ่งว่าห่าว
บ่าวถามว่าแฮงกินเป็นตาแซ่บติ
อืม อืม
ยำกุดกุดกุด
โอเคจ้าพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ